และเมื่อวานนี้ก็ได้เห็นภาพการนัดแนะของแกนนำนปช.2 คนก็คือนายณัฐวุฒิสายเกลือและนายจตุพรพรหมพันธ์เตรียมที่จะเดินทางไปอุทยานราชภัฏแต่ก็ถูกควบคุมตัวไปก่อนและก็ได้รับการปล่อยตัวไปเมื่อคืนนี้นะคะวันนี้รองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคงระบุถึงเหตุผลที่ต้องควบคุมตัวเพราะไม่ต้องการให้การเดินทางไปอุทยานราชภัฏกลายเป็นประเด็นทางการเมืองค่ะและยืนยันว่าการควบคุมตัวเป็นไปตามขั้นตอนไม่ได้ใช้ความรุนแรงค่ะ พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าเคยเจรจากับแกนนำกลุ่มนปช.ทั้งสองคนไม่ให้ออกมาเคลื่อนไหวทางการเมืองโดยเฉพาะการเดินทางไปอุทยานราชภัฏที่เคยพูดคุยกันมาก่อนแล้วและยืนยันว่าทหารไม่ได้ใช้ความรุนแรงระหว่างคุมตัวแกนนำนปช.เมื่อวานนี้
ไม่มีอะไรหรอกครับถ้าไปดูไปกราบไปไหว้ไปเนี่ยไม่ใช่ไปเรียกแขกเงี้ยไม่ได้เราไม่ต้องการเราไม่ต้องการให้เป็นประเด็นทางการเมือง
และการให้เซ็นรับสภาพนี่แปลว่าต่อไปคุณจะออกมาเคลื่อนไหวอีกไม่ได้แล้วใช่ไหมฮะ
นะครับขอร้อง ก็ไม่อยากให้เขาเคลื่อนไหวก็ผมก็ขอร้องไว้ตั้งนานแล้วครับก็บอกแล้วว่าอย่าไปแต่เช้าผมบอกว่าไม่ให้ไปก็จะไปไปไม่ได้นะครับตรงนี้ถ้าไปเป็นประเด็นเราพาพักพวกไปประกาศไปมันไม่ใช่อย่างนี้มันเป็นประเด็นการเมือง
กองทัพตั้งข้อสังเกตว่าแกนนำนปช.ทั้งสองคนมีพฤติกรรมพยายามเคลื่อนไหวทางการเมืองและการเดินทางไปอุทยานราชภัฏไม่น่าเกิดประโยชน์ต่อกระบวนการสอบสวนข้อเท็จจริงแต่นายจตุพรพรหมพันธ์แกนนำกลุ่มนปช.ตั้งข้อสังเกตระหว่างจัดรายการมองไกลทางสถานีโทรทัศน์ Peace TV ถึงการควบคุมตัวที่เกิดขึ้นอาจจะทำให้คนบางกลุ่มตั้งข้อสงสัยกระบวนการตรวจสอบความโปร่งใสในโครงการอุทยานราชภัฏมากกว่าเดิม